สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้มาฝากกันครับ ชั่วโมงนี้หากจะถามว่าใครคือนักเตะของเรอัลมาดริดที่จะขาดไปไม่ได้ หลายคนอาจจะนึกถึงชื่อของโทนี่ โครส ลูก้า โมดริช หรือคาเซมิโร่ แต่ความเป็นจริงแล้ว คนที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในขณะนี้ คือเฟเดริโก้ บัลเบร์เด้ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอุรุกวัย นักเตะที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ เฟเดริโก้ บัลเบร์เด้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่กรุงมอนเตวิเดโอ เมืองหลวงของประเทศอุรุกวัย เจ้าหนูเฟรดดี้ เกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอลโดยแท้จริง ในช่วงวัยเด็ก เขาชอบเตะฟุตบอลเล่นในบ้านเป็นประจำ จนกระทั่งเมื่ออายุ ห้า ขวบ เฟรดดี้ก็ได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของท้องถิ่นและสามารถคว้าแชมป์แรกในชีวิตมาครอง จนกระทั่งในปี สองพันแปด เขาก็ถูกเชิญมาทดสอบฝีเท้ากับทีมเยาวชนของพาเนโร ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในทีมในที่สุด เฟเดริโก้ บัลเบร์เด้ พัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ในปี สองพันสิบห้า เจ้าหนูบัลเบร์เด้ ก็ได้เจอกับไอดอลของตัวเองอย่างดิเอโก้ ฟอร์ลัน ที่ได้ย้ายมาร่วมทัพเพนาโร ในช่วงบั้นปลายอาชีพ ฟอร์ลันได้ให้ข้อคิดในการเล่นฟุตบอลกับเขาหลายอย่าง รวมถึงการใช้ชีวิตในนอกสนาม จากนั้นไม่กี่เดือนต่อมา บัลเบร์เด้ก็สามารถก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นเหมือนฝันที่เขาจะได้ร่วมงานกับนักเตะที่เป็นไอดอลของตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอ ทั้งคู่ยังสามารถพาทีมเพนาโร ผงาดคว้าแชมป์ลีกอุรุกวัย ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก มาครองได้อีกด้วย แต่ในปีถัดมาก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อบัลเบร์เด้เกิดมีอาการป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ จนเกือบจะต้องเลิกเล่นฟุตบอล แต่สุดท้ายเขาก็ได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และหายกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง การกลับมาของเขาในครั้งนี้มันยอดเยี่ยมกว่าที่เคยเป็น เมื่อฝีเท้าของเขากลายเป็นที่ต้องการของสโมสรใหญ่ทั่วโลกหลายต่อหลายทีม ทั้งอาร์เซนอล เชลซี บาร์เซโลนา รวมถึงเรอัลมาดริด ที่ต้องการจะดึงเขาไปปลูกปั้นต่อ ก่อนที่ในสุดท้าย เจ้าตัวจะเลือกเซ็นสัญญากับทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบหก โดยไม่เปิดเผยค่าตัว ในปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวถูกเรียกตัวติดทีมชาติอุรุกวัย ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในรายการชิงแชมป์โลก และยังโชว์ผลงานได้อย่างน่าทึ่ง จนสามารถคว้ารางวัลซิลเวอร์บอลมาครองได้ จากนั้นในปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวก็ถูกปล่อยไปหาประสบการณ์กับทีมร่วมลีกอย่างเดปอร์ติโวลาคอรุญญาเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเช่นเคย จนทำให้ราชันชุดขาวเรียกตัวกลับมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ทันที หลังจากหมดสัญญายืมตัว บัลเบร์เด้กลับมาลงสนามเป็นตัวหลักในรายการโคปาเดเร ก่อนที่ในฤดูกาลล่าสุด เขาจะได้รับโอกาสจากซินดีนซีดาน ให้ลงเล่นในลีกอย่างสม่ำเสมอ เขามีความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำ และการจบสกอร์ที่เฉียบขาด เป็นนักเตะที่เปี่ยมล้นไปด้วยพรสวรรค์ และเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลาง หรือตัวริมเส้นฝั่งขวา จนทำให้หลายคนนำเขาไปเปรียบกับสไตล์การเล่นของฮาเมส โรดริเกซ สตาร์ชาวโคลัมเบีย โดยในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวได้ลงเล่นในศึกลาลิก้าไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด ทำได้ สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ มีส่วนร่วมในเกมแดนกลางจนกลายเป็นแมนออฟเดอะแมตช์หลายต่อหลายนัด บัลเบร์เด้แสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมที่จะเป็นความหวังใหม่ในแดนกลางของราชันชุดขาว รวมถึงทีมชาติอุรุกวัยชุดใหญ่แล้ว ขอเพียงเวลาและโอกาสเท่านั้น เขาก็พร้อมที่จะก้าวมาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับดิเอโก้ ฟอร์ลัน และลุยส์ ซัวเรสได้อย่างแน่นอน